สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับ หลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้อาจจะเข้าใจว่าเราต้องปั้นตัวละครที่ได้ความเสียหายได้สูงไว้ก่อน ส่วนพวกตัวละคร support เนี่ยก็ปั้นไปงั้นๆนะครับ ซึ่งถามว่าคิดแบบนั้นมันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่านั่นอาจจะยังไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าในเกมนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดทีมมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเลือกปั้นเฉพาะตัวพวก main ดี พี เอส ก่อน แล้วค่อยไปปั้น support ที่หลัง ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นความต่างมากนะครับ เพราะว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทั้งเลเวลของศัตรูที่ยังไม่เยอะมาก หรือแม้แต่รูปแบบของศัตรูที่เราเจอในช่วงต้นเกมเนี่ยมันยังไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับ แต่จากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราใส่ใจกับการปั้นตัว support จะช่วยให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากจริงๆนะครับ คลิปนี้ผมเลยจะมาแนะนำ สี่ ตัวละคร support ที่มือใหม่ควรมีติด ไอ ดี นะครับ หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี สอง โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ไอ ดี Password ในการเติมราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ สอง ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือ แอดไลน์ Overtopup ได้เลยครับ ความต่างระหว่าง support กับพวก ดี พี เอส เนี่ยยังไงคงหนีไม่พ้นความเสียหายที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีคำหนึ่งที่กลายเป็นวลีประจำเกมไปแล้วนะครับ นั่นก็คือทุกความสำเร็จมี bennett เสมอนะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นคนพูดประโยคนี้ แต่มันก็จริงตามนั้นนะครับ เพราะในทุกๆความเสียหายที่ตัว ดี พี เอส ทำได้จะมี support อยู่เบื้องหลังเสมอ เพราะถึงแม้ในปัจจุบันจะมีตัวละครใหม่เข้ามายังไงนะครับ ตัวละคร support ที่ผมแนะนำในคลิปนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆยังถูกหยิบมาใช้งานอยู่เสมอนะครับตัวละครแรกนะครับ bennett bennett ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้คำว่าควรมีได้คุ้มที่สุดนะครับ พอได้ทั้งการ buff เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ heal ไปในตัวด้วย ข้อดีแรกเลยคือ skill cooldown น้อยมากๆนะครับ สามารถกดใช้ได้เรื่อยๆ และยังสามารถใช้ bennett เป็นตัวแบตเตอรี่ให้กับตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุไฟของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่าไม้ตายของ bennett นะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในรัศมีท่าไม้ตาย แต่เพิ่มได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ ถ้าพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เพิ่มพลังชีวิตต่อนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เผื่อคนเพิ่งมาเล่นยังไม่ทราบข้อจำกัดในข้อนี้ของ bennett นะครับ แต่นั่นมันอาจจะเป็นเพียงข้อเสียเพียงอย่างเดียวของ bennett ก็ได้นะครับ เพราะนอกจากนั้นก็ยังมีความสามารถอีกอย่างนะคือเพิ่ม เอ ที เค หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โดยจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานของ bennett มาพูดถึงเรื่องอาวุธแนะนำของ bennett กันบ้างนะครับ ในคลิปนี้ผมก็หยิบมา สอง อย่าง มีอาวุธ ห้า ดาวกับอาวุธสี่ดาวนะครับ อาวุธ ห้า ดาวนะครับ ดาบ ห้า ดาว Skyward Blade ในเลเวล เก้าสิบ จะมี base เอ ที เค อยู่ที่ หกร้อยแปด หน่วย และมี stat รองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของดาบนะครับ อัตราคริจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อจะทำให้ตายนะครับ เราจะได้รับ Sky Pressing Might นะครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์มันก็จะมีทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีปกติและการชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นเวลา สิบสอง วินาที ส่วนอีก choice หนึ่งนะครับก็จะเป็นดาบสีดาว Favonius Sword นะครับ ในเลเวล เก้าสิบ จะมี base เอ ที เค อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าสิบสี่ หน่วยนะครับ stat รองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถของดาบนะครับเมื่อโจมตีติด critical นะครับจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอนูธาตุซึ่งใช้ฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ หก หน่วยใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สิบสอง วินาทีถัดมาเป็นเรื่องของ Artifact กันบ้างนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเซตของ Noblesse นะครับ นาฬิกาเนี่ยเป็นการฟื้นฟูพลังงาน ถ้วยเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ และหมวกเป็นโบนัสการรักษานะครับ การฟื้นฟูพลังงานแนะนำของ bennett เนี่ยผมแนะนำสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยๆนั่นเองนะครับ เรื่องของกลุ่มดาวของ bennett นะครับ กลุ่มดาวแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็นกลุ่มดาวที่สองนะครับปลดกลุ่มดาวนี้แล้วคือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเปิดถึงกลุ่มดาวที่ห้ากันนะครับ และสุดท้ายนะครับพรสวรรค์แนะนำของ bennett นะครับ ผมแนะนำเป็นให้อัพท่าไม้ตายนำตามด้วย skill ธาตุแล้วก็โจมตีปกติสำหรับใครที่เพิ่งได้มานะครับให้อัพเฉพาะท่าไม้ตายก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ตัวละครถัดมานะครับ xingqiu xingqiu ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่ตีคู่มากับ bennett เลยนะครับ เพียงแต่ว่า xingqiu นะครับจะไม่ใช่ตัวละคร support ที่โดดเด่นในเรื่องการรักษานะครับ แต่ว่าจะเป็นความเสียหายเสริม หรือว่า sub DPS นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า xingqiu สามารถใช้ท่าไม้ตายแล้วก็สลับเอาตัวละครอื่นมาเล่นได้เลย ซึ่งเราก็สามารถนำไป combo ได้กับหลายๆตัวละครมากๆนะครับอาวุธแนะนำของ xingqiu นะครับ ดาบสีดาว Sacrificial Sword นะครับ ในเลเวล เก้าสิบ จะมี base เอ ที เค อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วย stat รองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถของดาบนะครับ หลังจากสร้างความเสียหายด้วย skill ธาตุแล้วจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cooldown ของ skill ธาตุนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สามสิบ วินาที ถือว่าเป็นดาบที่เหมาะกับ xingqiu มากๆนะครับ เพราะเราสามารถกด skill ได้ สอง ครั้ง และอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นดาบสีดาว Favonius Sword นะครับ เหมือนเดิมเลย base เอ ที เค อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วยในเลเวล เก้าสิบ นะครับ stat รองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของดาบเล่มนี้คือเมื่อโจมตีติด critical จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอนุธาตุนะครับ ซึ่งอนุธาตุก็ใช้ฟื้นฟูพลังงานได้ หก หน่วย ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สิบสอง วินาที Artifact แนะนำของ xingqiu นะครับก็จะเป็นเซต สี่ Noblesse นะครับหรือว่า สี่ Emblem หรือว่าใครจะใช้ไปทางด้านของ สอง Noblesse สอง Heart of Deep ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือแล้วแต่คนจะเล่นเลยนะครับเพียงแต่ผมแนะนำเป็น สอง เซตนี้นะครับ Noblesse กับ Emblem นาฬิกานะครับเป็นการฟื้นฟูพลังงานถ้วยเป็นบรรเทาความเสียหายน้ำส่วนหมวกนะครับผมเป็นได้ทั้งพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราคีหรือความแรงคีนะครับเพื่อนๆขาดตรงส่วนไหนก็หา Artifact ชิ้นนั้นมาเติมนะครับฟื้นฟูพลังงานแนะนำของ xingqiu นะครับผมแนะนำสัก สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับกลุ่มดาวแนะนำของ xingqiu นะครับก็คือกลุ่มดาวที่สอง กลุ่มดาวที่สี่ และกลุ่มดาวที่หกนั่นเองนะครับพรสวรรค์แนะนำนะครับก็จะคล้ายๆกับของ bennett นะครับถ้าไม่ตาย skill ธาตุและโจมตีปกติ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็แนะนำว่าอัพท่าไม่ตายนำตามตัว skill ธาตุส่วนโจมตีปกติเราไม่ต้องไปอัพมันก็ได้เหมือนกันนะเราไม่ต้องไปอัพก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเล่นมากด skill ธาตุถ้าไม่ตายแล้วก็สับเอาตัวละครอื่นมาเล่นนะครับเราจะไม่ค่อยได้ใช้ xingqiu ในการโจมตีสักเท่าไหร่นะครับตัวละครถัดมานะครับ xiangling xingling ก็เป็นอีกตัวละครที่แนะนำมากๆนะครับเพราะแทบเป็นทุกส่วนของเกมนี้น้อย มากๆนะครับจะเจอศัตรูอยู่แค่ตัวเดียว ส่วนใหญ่จะเจออยู่กันเป็นกลุ่มหรือแม้แต่ใน Abyss ก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่ารัศมีท่าไม้ตายของ xiangling จะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็มากพอที่จะโดนศัตรูที่เข้ามาโจมตีเรารอบทิศทางนะครับ xiangling ถือว่าเป็น sub ดี พี เอส แบบเดียวกับ xingqiu เลยนะครับเพราะว่าการเล่นเนี่ยคล้ายๆกันเลย ใช้ skill ธาตุเก็บท่าไม้ตาย จากนั้นก็ใช้ท่าไม้ตายแล้วก็สลับเอาตัวละคร main ดี พี เอส ของเรามาเล่นนะครับมันจะเป็น loop วิธีการเล่นง่ายๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรสำหรับตัวละคร xingqiu กับ xiangling นะฮะอาวุธแนะนำนะครับผมแนะนำเป็นหอก ห้า ดาว Engulfing Lightning นะครับในเลเวล เก้าสิบ นะครับจะมี base เอ ที เค อยู่ที่ หกร้อยแปด หน่วย stat รองเป็นการเพิ่มพลังงาน ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถของหอกนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยจะคิดจากส่วนเกินของการเพิ่มพลังงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะเพิ่มได้มากสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และภายใน สิบสอง วินาทีหลังจากใช้ท่าไม้ตาย ประสิทธิภาพในการเพิ่มพลังงานจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมหยิบมาในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหอกสีดาว Favonius Lance นะครับในเลเวล เก้าสิบ จะมี base เอ ที เค อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยนะครับ stat รองเป็นการเพิ่มพลังงาน สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของหอกนี้นะครับเมื่อเราโจมตีติด Critical จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอนุธาตุซึ่งสามารถใช้เพิ่มพลังงานได้ หก หน่วย ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สิบสอง วินาที ถัดมาคือเรื่อง Artifact แนะนำกันบ้างนะครับสำหรับของ xiangling นี่ก็ออกคล้ายๆกับของ xingqiu เลยนะครับแนะนำเป็นเซตสี่ Noblesse สี่ Emblem หรือว่าจะเป็นสอง Noblesse กับสอง Wish of Flame ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เป็นเพื่อนเลยนะครับว่าจะเลือกจัดเซตแบบไหนนาฬิกานะครับเป็นการเพิ่มพลังงานถ้วยเป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟ ส่วนหมวกเนี่ยก็เป็นได้ทั้งอัตคีหรือความแรงคีนะครับเพื่อนๆขาดส่วนไหนก็หา Artifact ชิ้นนั้นมาเติมนะฮะส่วนการเพิ่มพลังงานแนะนำของ xiangling นะครับผมแนะนำเป็นสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับกลุ่มดาวแนะนำของ xiangling นะครับก็จะมีกลุ่มดาวที่ สอง กลุ่มดาวที่ สี่ แล้วก็กลุ่มดาวที่ หก นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับพรสวรรค์แนะนำของ xiangling นะครับก็จะคล้ายๆกับ xingqiu อีกเหมือนกันนะครับเน้นที่ท่าไม้ตายตามด้วย skill ท่าและโจมตีปกตินะครับแล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายในคลิปนี้นะครับก็คือ mona เองนะครับ mona ส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เกินคาดของผมมากๆนะครับทุกคนน่าจะได้เห็นผ่านทั้งในไลฟ์นะครับหรือว่าในบางคลิปที่ผมพูดถึง mona ไปบ้างแล้วนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เพิ่งหยิบ mona มาเล่นได้จริงจังได้ไม่กี่เดือนมานี้เองนะครับโดยรวมคือเล่นสนุกนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่า debuff ของ mona มันอาจจะมีวิธีการใช้ที่จุกจิกไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำเอา mona นะครับไปลอง test ความสามารถของตัวละครที่เรามีหรือว่าไป combo กับตัวละครอื่นๆในทีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ mona จะไม่เหมือนกับทั้ง xiangling หรือว่า xingqiu รวมถึง bennett ด้วยนะครับการใช้งานจะต่างกันเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ช่วยให้การเล่นเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะ อาวุธแนะนำของ mona นะครับก็คือสือเวทสามดาว Telling Tale of Dragon Slayer นะครับในเลเวล เก้าสิบ จะมี base เอ ที เค อยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง หน่วย stat รองเป็นพลังชีวิต สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถของสื่อเวทอันนี้นะครับก็คือเมื่อเราสลับตัวละครจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครที่เราสลับนะครับ ยี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งในทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนะครับ artifact แนะนำของทางด้านของ mona ก็จะคล้ายกับตัวละครก่อนหน้าเลยนะครับ จะใช้เป็นสีโนเบลหรือว่าสี emblem ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เพื่อนๆนะครับจะเลือกใส่ให้กับ mona แบบไหนนาฬิกาเป็นการฝึกพลังงานทวดเป็นโบนัสความเสียหายน้ำ ส่วนหมวกก็จะเป็นในทางอัตราคีกับความแรงคีนะครับ ขาดตรงส่วนไหนก็หา artifact ชิ้นนั้นมาเติมให้นะครับ การฝึกพลังงานแนะนำนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ท่าไม้ตายของ mona ค่อนข้างจะบ่อยมากๆนะครับกลุ่มดาวแนะนำของ mona นะครับ อันนี้ผมแนะนำเป็นกลุ่มดาวที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แค่กลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยก็ช่วยให้ mona เล่นได้ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าในกลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ธาตุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำนะครับ จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันจะเกิดได้หลังจากที่เรากดใช้ธาตุไม้ตายแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับพรสวรรค์ของ mona อันนี้เราเน้นที่ธาตุไม้ตายได้เลยนะครับ skill ธาตุกับการโจมตีปกติเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับการที่ตัวละคร support สามารถทิ้ง skill ธาตุหรือว่าธาตุไม้ตายไว้แล้วก็สลับตัวละครอื่นมาเล่นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นทำความเสียหายได้แรงขึ้น แล้วก็มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเยอะมากเลยนะครับแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การแนะนำส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายตัวละครเลยนะครับผมที่ไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้ และเพื่อนๆล่ะครับใช้ตัวละครไหนกันอยู่บ้างก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปอีกเช่นเคยนะครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอล์ฟนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ